คือน้ำมันแพงในปอยเปตนี่มันยังพอทนได้นะแต่ไฟฟ้าเนี่ยแหละคือของจริงที่เจ็บหนักกว่าน้ำมันแพงนั่นเกิดจากการที่ไม่ค้าไม่ขายกับไทยพอไฟไม่พอก็ต้องใช้น้ำมันมาปั่นไฟมันเท่ากับว่าเป็นความแพงซ้อนแพงไปอีกทีบางคนอาจจะบอกว่าเมืองไม่ดับหรอกแต่ต้นทุนอาจจะสูงขึ้นแค่นั้นเรื่องนี้มันเริ่มมาจากความเห็นทางฝั่งชาวกัมพูชานะครับที่ยังไม่ยอมรับว่าปอยเปตเป็นเมืองที่ขาดไทยไม่ได้จริงสำหรับกัมพูชาในเรื่องของไฟฟ้าน้ำมันและพลังงานก็เลยเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างในความเห็นหนึ่งครับก็ยังคงมั่นใจอยู่นะว่า ยิ่งพึ่งไทยเนี่ยก็ยิ่งเสี่ยงปอยเปตรู้ดีนะว่าไทยคือความเสี่ยงในเรื่องของปัญหาระหว่างกันคือลดบทบาทไทยก็เท่ากับกระจายความเสี่ยงระยะสั้นอาจจะไม่คุ้มแต่ระยะยาวจะค่อยๆคุมเกมได้เองซึ่งทางฝั่งที่มองต่างกันนะฮะก็บอกว่าคุณบอกว่าไม่ต้องพึ่งไทยได้ไงตอนนี้น้ำมันมันลิตรละเกือบ50 บาทใครจ่ายจริงๆผมต้องอธิบายท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าราคาในแต่ละพื้นที่ของกัมพูชาเนี่ยบางที่อาจจะอัพราคาได้ไม่เท่ากันและการที่เขาบอกว่าราคาเกือบ50 บาทเนี่ยจริงๆมันเป็นราคาที่เขาคิดภาษีน้ำมันที่มันต่างจากไทยด้วยนะครับอันนี้คือมันแพงขึ้นสำหรับเขาแล้วนะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเทียบกับกำลังซื้อเขาด้วยคือพอมาเทียบกับราคาไทยมันก็รู้สึกว่าไม่ต่างกันมากใช่ไหมล่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเทียบกับกำลังซื้อของเขาเนี่ยมันห่างไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมความเห็นต่อมาครับบอกว่าตอนพึ่งไทยปอยเปตทุกอย่างมันถูกกว่าเส้นทางสั้นกว่าพอมีปัญหาชายแดน มันเป็นอะไรที่ดูเหมือนจะตัดได้แต่ผลก็คือทุกอย่างแพงขึ้นจริง คือคนที่บอกว่าไม่กระทบนี่น่าจะเป็นคนที่ไม่ต้องขับรถหรือไม่ก็ต้องทำมาหากินอะไรใดๆเลย ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีปัญหากับไทยมันอยู่ที่ 3,800 ตอนนี้อยู่ที่ 4,800 จนถึง 5,800 อันนี้คือหน่วยนะครับที่เขาบอกแล้วก็ยังบอกว่าไม่ต่างอีกแล้วมันเป็นไปได้ไง บางคนไปพูดถึงการเอาไปจากประเทศอื่นแน่นอนว่าประเทศอื่นดันมีค่าเรือค่าขนส่งใครเป็นคนแบกสุดท้ายปลายทางจ่ายแพงขึ้น ความเห็นต่อมาครับบอกว่าตอนนี้น้ำมันแพงเท่ากับของแพงเท่ากับค่ารถแพงแต่เท่ากับว่าค่าแรงในกัมพูชาก็ยังเท่าเดิมอยู่เลย ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าโอเคถามจริงๆเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหากับไทยอยู่จะให้ทำยังไงจะให้เราไปพึ่งเส้นทางเดิมแบบไม่คิดอะไรเลยทั้งที่มันกลายเป็นจุดเสี่ยงอย่างนั้นเหรอคนที่พยายามหาซื้อจากทางฝั่งไทยอยู่คือถ้าไปซื้อปลีกมามันก็แพงมันไม่ใช่การดีลแบบค้าส่งใหญ่ๆที่จะส่งมาในราคาส่ง แพงขึ้นมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าดีใจหรอกแต่มันคือต้นทุนที่ต้องตัดความเสี่ยงจากไทย คุณพูดถูกแหละว่าพึ่งไทยมันง่ายก็จริงถูกก็จริงแต่พอมีปัญหาเรื่องชายแดนปุ๊บทุกคนก็เห็นแล้วว่าของที่เคยง่ายมันกลายเป็นปุ่มปิดหรือจะเปิดก็ได้ ในช่วงก่อนหน้านั้นมันจะมีช่วงที่แบบว่าวันนี้มีน้ำมันพรุ่งนี้มีไฟฟ้าอีกวันการขนส่งไม่มีแล้ว งั้นถามกลับแล้วกันว่าเราจะยอมให้ประเทศตัวเองอยู่ในสภาพที่ใครอยากปิดก็ปิดอยากเปิดก็เปิดไปตลอดเหรอ แพงขึ้นก็เท่ากับว่าแปลว่าเราเลิกซื้อความสบายแบบผูกเชือกไว้กับคนอื่น แล้วหันมาจ่ายเพื่อความสามารถในการพึ่งพาตนเองมากยิ่งขึ้น และกัมพูชาจะเจริญเติบโตและพึ่งตัวเองได้มากยิ่งขึ้นแน่นอน ขณะที่ความเห็นที่เห็นด้วยมาทางนี้นะครับก็บอกว่าคือเมื่อก่อนมันถูกเพราะว่ามีไทยก็จริงแหละเพราะเส้นทางมันสั้นจริงแหล่งใกล้จริงแต่นั่นเป็นเพราะเรายอมผูกกับระบบของไทยไว้กับเส้นทางเดียวส่วนใหญ่ๆด้วยซ้ำพอวันนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนทางอื่นมันต้องใช้เรือเป็นที่เวียดนามบ้างหรือว่าแหล่งอื่นๆมันก็ต้องมีค่าโลจิสติกเพิ่มขึ้นอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา จะมาบ่นว่าแพงขึ้นเพราะเราพลาดกัมพูชาพลาดแล้วอย่างเดียวก็ไม่แฟร์มันแพงขึ้นเพราะสถานการณ์ตอนนี้มันบังคับเราก็ต้องยอมรับจำใจไปแต่อย่างไรก็ตามไทยไม่ขายให้กัมพูชาบอกได้เลยว่าเขาทำกำไรจากตรงไหนแล้วเขาจะเอาไปขายให้ที่อื่นหรือยังไงรายได้หายไปเยอะแน่ ขณะที่ชาวกัมพูชาอีกมุมนะครับก็บอกว่าพูดกันตามจริงนะคือคุณคิดว่าไทยกำลังจะเจ็บจากการที่ไม่ขายน้ำมันให้กัมพูชาเหรออันนี้คิดเยอะไปเองนะ ไทยไม่ได้ผูกชีวิตไว้กับกัมพูชาเลยน้ำมันไทยไม่ได้ผลิตมาเพื่อกัมพูชากัมพูชาเป็นแค่หนึ่งในลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าหลักไม่ขายให้กัมพูชาก็ขายในประเทศหรือไม่ก็ส่งออกไปตลาดอื่น คุณรู้ไหมว่าโรงกลั่นไทยเนี่ยไม่ได้หยุดเลยนะเงินไม่ได้หาย demand โลกก็ยังมีไทยไม่ได้ต้องง้อใครอะไรขนาดนั้น คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าตลาดน้ำมันของไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ขายออกแน่นอนน้ำมันไม่ใช่สินค้าที่ไทยจะต้องกลัวว่าขายไม่ออกแต่ถ้ากัมพูชาไม่เอานะเขาก็ไปในที่ที่มีคนต้องใช้ วันนี้ไม่ขายให้กัมพูชาพรุ่งนี้ลงเรือไปขายที่อื่นสบายใจและเอาไปใช้ในประเทศเองก็ยังได้รายได้ทางฝั่งไทยแทบไม่หายเลยแค่เปลี่ยนปลายทาง ขณะที่ความเป็นมานะครับพูดถึงเรื่องของไฟฟ้ามากขึ้นอย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นนะครับคือเขาก็บอกนะครับว่า คือน้ำมันแพงในปอยเปตเนี่ยยังเป็นอะไรที่ยังพอทนได้แหละแต่เรื่องของไฟฟ้านี่คือของจริงที่มันเป็นความแพงซ้อนแพงมากขึ้นไปเรื่อยๆในปอยเปตพอไฟเริ่มไม่พอก็ต้องใช้น้ำมันมาปั่นไฟเท่ากับว่าแพง double แพงซ้อนกันไป เพราะว่าน้ำมันก็ไปเอามาจากที่อื่นนั่นคือต้นทุนที่สูงขึ้นแล้ว สิ่งที่หลายคนมองข้ามแล้วก็ไม่ยอมรับกันแล้วก็จะตัดจากไทยแต่ไฟจากไทยสำหรับปอยเปตคือความเสถียรราคาคงที่ไม่ต้องลุ้นต้นทุนทุกวี่ทุกวัน แต่นี้พอมันไม่มีต้องเอาดีเซลมาปั่นไฟ ซึ่งดีเซลตอนนี้ก็แพงขึ้นอยู่แล้วกลายเป็นว่าเราซื้อไฟด้วยราคาน้ำมันที่แพงกว่าเดิมไปอีก ที่เห็นอยู่ก็คือหลายๆคนพยายามบอกว่าธุรกิจต่างๆมีเครื่องปั่นไฟอยู่แล้วไม่เป็นอะไรโอ้โหโทษทีนะเครื่องปั่นไฟมันเท่ากับระบบสำรองนะถ้าพูดตามตรงมันคือสำรองแต่บ้านเราเอามาทำเป็นของหลักไปซะแล้ว มันไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้24ชั่วโมงทุกวันด้วยค่าเสื่อมค่าซ่อมค่าดีเซล ทั้งหมดนี้คือต้นทุนที่สูงกว่าไฟจากสายส่งหลายเท่าสิ่งที่หลายๆคนกำลังโดนจากการที่ไปตัดขาดไทยก็คือไฟแพงเท่ากับทุกอย่างแพงตามหนักกว่าซะยิ่งกว่าน้ำมัน น้ำมันกระทบการขนส่งใช่ไหมล่ะแต่ว่า การที่ไฟแพงเรียกว่าเมืองทั้งเมืองมันแทบจะจบได้เลยสำหรับกัมพูชากระทบทั้งระบบเศรษฐกิจ ห้องเย็นแอร์เครื่องจักรระบบไอทีไฟเมืองยามค่ำคืนดีแล้วที่ไม่มีนักท่องเที่ยวมากมาย คือนักท่องเที่ยวไม่มีไม่พอกลายเป็นว่าของแพงขึ้นอีก ปัญหาก็คือมันทำให้คนเริ่มจะไม่มีเงินที่จะใช้จ่ายเอาคนทั่วๆไปเลยน่าจะใช้ไฟฟ้าทำยังไงก่อนล่ะคือจะไปปั่นไฟเหรอแพงไปกันใหญ่สุดท้ายผลักภาระให้คนที่มีเงินน้อยนั่นแหละจ่าย ความเป็นธรรมาครับบอกว่าไทยนะแทบจะไม่เจ็บอะไรเลยในเรื่องของพลังงานนะ แต่ฝั่งกัมพูชาต้องแบกรับความไม่เสถียรไปหมด ไทยไม่ค้าไม่ขายกันไม่ซื้อไฟกันไม่มีไฟกันมาถึงทุกพื้นที่ไทยก็จ่ายไฟให้ที่อื่นระบบเขาไม่ได้สะดุดอะไรเลย แต่ว่าฝั่งกัมพูชาในไฟดับธุรกิจหยุดไฟเสถียรเครื่องพัง ไฟฟ้าค่าไฟผันผวนคุมต้นทุนอะไรไม่ได้นี่ไม่ใช่แค่แพงแต่ว่ามันคือเสี่ยงแบบสุดๆเพื่อนบ้านคนต่อมานะครับบอกว่าน้ำมันแพงเจ็บอันนี้ในกัมพูชาผมนะยังพอปรับตัวได้นะก็คือไม่ต้องใช้น้ำมัน แต่ว่าไฟฟ้าแพงไม่เสถียรนี่ไปทางระบบแน่นอน เพราะไม่มีไฟจากไทยในกัมพูชาเราต้องใช้น้ำมันที่แพงขึ้นมาปั่นไฟซึ่งแพงกว่าน้ำมันที่แพงแล้วก็แพงแล้วอยู่อีกที ขณะที่ทางฝั่งที่ยังเชื่อมั่นในทิศทางของประเทศตนเองนะครับยังให้ความเห็นอยู่นะครับเขาบอกว่านี่แหละคือการลดการพึ่งพามันเท่ากับการบังคับให้ประเทศของเราเองลงทุนกับตัวเองต่อไปเราจะลงทุนกับตัวเอง คือถ้ายังไปพึ่งไทยต่อไปนะเราจะไม่มีแรงกดดันอะไรเลยในการที่จะลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของตัวเองเราให้จีนหรือให้ยักษ์ใหญ่ที่อื่นมาลงทุนให้แทนก็ดีกว่านะ เราไม่มีแรงผลักอะไรเลยก่อนหน้านั้นในการที่จะสร้างระบบพลังงานของตัวเองให้ทั่วถึงไม่มีเหตุผลที่จะกระจาย supply chain พอวันนี้มันแพงทุกคนก็เริ่มมาพูดถึงเรื่องโรงไฟฟ้ามากขึ้นเห็นไหมท่าเรือคลังพลังงานเส้นทางโลจิสติกใหม่ถามจริงๆถ้าไม่โดนวันนี้เรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้นไหมคำตอบก็คือไม่เลย ทุกประเทศที่โตเนี่ยเคยผ่านช่วงแพงแล้วก็ยากลำบากมาแล้วกันทั้งนั้นดูอย่างเกาหลีใต้สิ คุณอย่าหลอกตัวเองเลยว่าประเทศพัฒนาเกิดจากความถูก อย่างญี่ปุ่นในช่วงเวลาที่ยากลำบากหลังจากนั้นแพงทุกอย่างเลยเกาหลีช่วงสร้างอุตสาหกรรมค่าแรงต่ำต้นทุนสูง อย่างจีนช่วงแรกก็เจ็บกันทั้งประเทศแต่เขายอมจ่ายต้นทุนในการตั้งตัวคุณต้องเข้าใจบริบทเดียวกันด้วยไม่ใช่เอาไปเทียบกับเพื่อนบ้านอย่างเดียวไทยสุขสบายอยู่แบบนั้นอยู่สม่ำเสมอ แต่คุณต้องเทียบกับประเทศที่ต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่คิดแต่ว่าเอาแต่ถูกวันนี้แล้วมันคือชัยชนะมันไม่มีทาง อย่างไฟฟ้าที่แพงทุกวันนี้เนี่ยบทเรียนว่าต้องมีระบบของตัวเองได้แล้วอย่างทั่วถึงด้วยเรื่องไฟฟ้านี่แหละคือเรื่องที่ทำให้เห็นชัดที่สุดเลยในกัมพูชา พอไม่มีไฟจากไทยต้องใช้น้ำมันมาปั่นในหลายๆพื้นที่ต้นทุนบาน แต่บทเรียนนี้สอนให้เราเห็นตรงๆว่ากัมพูชาจำเป็นจะต้องมีแหล่งพลังงานที่ควบคุมได้ คือถ้าเราไม่เจอปัญหานี้ไฟฟ้าก็จะเป็นเรื่องที่ถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆไม่มีวันที่จะถูกแก้ได้อย่างจริงจัง ความเห็นต่อมาครับบอกว่าผมเข้าใจนะคนทำมาหากินเดือดร้อนตอนนี้ในกัมพูชาไม่มีใครปฏิเสธเลยแต่ถ้าเราตัดสินนโยบายประเทศของเราจากราคาน้ำมันหน้าปั๊มอย่างเดียว แล้วก็เราจะไม่มีวันที่ทำให้ประเทศออกไปจากวงจรเดิมออกจากไทยได้ บางครั้งนะการบริหารประเทศมันต้องยอมให้คนไม่พอใจในช่วงหนึ่งแหละไม่พอใจกันบ้างแต่อย่างน้อยๆตอนนี้ผมยืนยันนะว่าคนส่วนใหญ่เห็นด้วยไปในทางเดียวกันเพื่ออยากให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งครับบอกว่าแต่ผมพูดตามความเป็นจริงแบบไม่สวยหรูนะแต่การพึ่งพาไทยแบบเดิมๆเนี่ยแหละมันคือทางลัดของการเติบโตมันไม่ใช่กับดักอะไรเลย คือโลกจริงเนี่ยไม่ให้รางวัลกับความเจ็บเพื่ออนาคตเสมอไปนะทฤษฎีมันสวยแต่คุณเอาไปอิงกับประเทศที่เจริญแล้ว ใช่ที่คุณพูดมาน่ะเจริญแล้วก็ทั้งนั้น อะไรอย่างยอมแพงวันนี้โตวันหน้าในโลกจริงหลายประเทศเจ็บแล้วก็เจ็บต่ออยู่แบบนั้นไม่ได้โตอะไรด้วยเลย สิ่งที่ทำให้ประเทศโตเร็วจริงๆก็คือต้นทุนต่ำระบบเสถียร แล้วก็ต้องเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำด้วยเวลาเข้ามาลงทุนและที่ผ่านมาน่ะการพึ่งไทยให้ครบทุกด้าน คือถ้ามองแบบไม่มีอคตินะจริงๆการที่มีไทยอยู่ติดๆกันเนี่ยทำให้โลจิสติกทุกอย่างสั้นต้นทุนต่ำระบบไฟฟ้าน้ำมันเสถียรหมดเลยตลาดใหญ่ถามจริงเถอะทำไมคน เราต้องมาหนีความได้เปรียบที่มีอยู่แล้วด้วยซ้ำเนี่ยผมงงด้วยซ้ำ ประเทศฉลาดเขาใช้ของใกล้ของถูกของเสถียรเพื่อเร่งโต ไม่ใช่ทิ้งมันเพื่อพิสูจน์ความมีศักดิ์ศรีเฉยๆขณะที่อีกฝั่งนะครับก็ยังพยายามโต้แย้งอยู่นะครับเขาบอกว่าแต่การที่ไปเกาะไทยนั่นคือการใช้ข้อได้เปรียบโอ้โหนี่พูดเหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่เคยคิดอะไรได้เองเลย ข้อได้เปรียบอะไรถ้ามันไม่ใช่ของเรา ของที่ต้องไปขอไทยใช้ของที่ไทยจะปิดเมื่อไหร่ก็ได้ของที่ไทยจะเอาไปกดเราได้ทุกเมื่อ แล้วจะเรียกว่าข้อได้เปรียบได้ยังไงนั่นไม่ใช่ข้อได้เปรียบมันคือความเคยชินของคนที่ชินกับการพึ่งพาไทยอยู่อย่างเดียว โตเร็วแบบไหนก่อนคือคุณก็พูดว่าอยู่กับไทยเนี่ยโตเร็วกว่านักลงทุนก็ชอบด้วย คือถามหน่อยเถอะคือถ้าโตเร็วนะมานั่งกลัวไฟดับกลัวเขาปิดด่านกลัวเขาเปลี่ยนนโยบายนั่นเหรอเรียกว่าโตมันแทบจะเรียกว่าฝากชีวิตไว้กับประเทศไทยชัดๆ โตแบบนั้นไม่ใช่ความแข็งแรงเลยแต่มันเหมือนเป็นการโตบนขาไม้ ผมนะมองว่านักลงทุนเขาฉลาดนะเขาดูมากกว่าเรื่องค่าไฟถูก คุณก็ชอบอ้างแต่นักลงทุนคือถ้าดีกับไทยนักลงทุนก็จะมามากกว่านักลงทุนเขาดูซะด้วยซ้ำว่าประเทศนี้กัมพูชามีศักดิ์ศรีในการตัดสินใจเองไหมพึ่งพาคนอื่นมากไปไหม หรือแม้กระทั่งดูว่าโดนกดง่ายไหมระบบพลังงานคุมเองได้หรือเปล่าประเทศที่จะต้องวิ่งไปง้อเพื่อนบ้านอย่างไทยตลอดเนี่ยมันดูไม่น่าลงทุนอย่างที่พวกคุณคิดหรอก อีกความเห็นนะครับก็เข้ามาเห็นด้วยต่อเนื่องกันนะฮะก็บอกว่า ประเทศเล็กต้องเกาะต้องพึ่งพานั่นเป็นความคิดสมัยไหนเนี่ยมันสมัยของคนไม่กล้าสร้างอะไรเลยมั้ง คำว่าประเทศเล็กต้องเกาะไปพร้อมๆกับประเทศใหญ่ๆ นี่คือคำปลอบใจของคนที่ไม่เชื่อว่ากัมพูชาทำได้ คือถ้าคิดแบบนี้งั้นกัมพูชาก็เป็นประเทศเล็กตลอดไปเลยสิ ไม่ต้องคิดสร้างอะไรเองไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเจ็บ แล้วกัมพูชาจะโตได้ยังไงโตได้เท่าที่เห็นนี่แหละ ความเห็นต่อมาอีกครับบอกว่า ไม่มีปัญหากับไทยแล้วจะดี อันนี้คือฝันล้วนๆสำหรับกัมพูชา โลกความเป็นจริงไม่มีคำว่าไม่มีปัญหาตลอดไป วันนี้ไม่มีพรุ่งนี้ก็มีอยู่ดี วันไหนเขาเปลี่ยนคนใหม่มาบริหารจัดการทุกอย่างก็เปลี่ยนได้อีก แล้วเราจะให้กัมพูชาเอาอนาคตไปผูกกับคำว่าหวังว่าเขาจะใจดีเนี่ยนะ คุณดูอย่างทางฝั่งไทยสิ พวกเขาเปลี่ยนกันได้อยู่ตลอดเลย อันนี้ก็น่าจะหมายถึงว่าเปลี่ยนผู้นำนะพูดง่ายๆ ความเห็นต่อมาครับบอกว่า ใช่ วันนี้ในกัมพูชามันอาจจะแพง แต่แพงเพราะอะไร แพงเพราะเรากำลังซื้ออิสระของตัวเอง เรากำลังซื้อสิทธิ์ในการตัดสินใจเอง เรากำลังซื้อระบบของตัวเอง คนที่เห็นว่ามันมีแต่คำว่าแพง คือคนที่ไม่เคยมองไกลมากกว่าเรื่องของปากท้องของตัวเองเลย คุณอยู่กัมพูชามาทั้งชีวิตก็มองแต่เรื่องทำมาหากินแต่ไม่ได้มองการเติบโตของประเทศ ความเห็นต่อมาอีกนะครับก็บอกว่า อาจจะพูดแรงหน่อยนะ หลายๆคนยังคิดว่าถ้าพึ่งพาไทยมันคือทางลัด แล้วก็คือถ้าพึ่งพาอยู่แบบนั้นหลายๆคนจะไม่พูดถึงอนาคตของประเทศเลย แบบนี้อย่าเอาคำว่าพัฒนาเติบโตยืนด้วยตัวเองมาพูดเลย มันเข้ากันไม่ได้ ประเทศที่ไม่กล้าเจ็บจะไม่มีวันแข็งแรง พวกคุณจะพูดอะไรก็พูดไป แต่สำหรับผมนะ การตัดไทยเพื่อสร้างของตัวเองนี่คือทางเดียวที่จะไม่โดนใครมามีอำนาจมากกว่าได้อีก ถ้าวันนี้ต้องแพงก็ต้องยอมไป เพราะเราไม่อยากถูกแบบไม่มีศักดิ์ศรีไปตลอด ขณะที่มุมที่สนับสนุนมุมนี้อยู่นะครับ ก็เข้ามาบอกนะครับว่าเราทำไมต้องง้อไทยล่ะในยุคใหม่ของกัมพูชาเนี่ย เรามีจีน กัมพูชายังมีจีน จีนใหญ่กว่าไทยเป็น10เท่า จะเอาอะไรมาเทียบ อันนี้ไม่ต้องคิดเยอะเลย คือจีนคือมหาอำนาจ ไทยคือประเทศข้างบ้าน จีนมีทั้งเงินเทคโนโลยี อุตสาหกรรมโครงสร้างพื้นฐานถามจริงเถอะ ไทยจะเอาอะไรมาแข่งตอนนี้เรามีจีนแล้ว แค่ขนาดเศรษฐกิจก็คนละโลกแล้ว ถ้าจีนเข้ามาแทนไทยก็จะหมดบทบาทเอง คนชอบพูดว่าไทยคือฮับไทยคือเส้นทางหลัก แต่ถ้าจีนลงทุนท่าเรือ ถนน รถไฟ โรงไฟฟ้า ทุกอย่างไม่ต้องผ่านไทยอีกต่อไป เราก็ข้ามไทยไปตรงจีนได้เลย ผมน่ะมองว่าจีนไม่ได้มองกัมพูชาเป็นแค่ลูกค้า แต่เป็นพันธมิตร เป็นตัวแทนของพวกเขาด้วยซ้ำ ไทยน่ะมองเราเป็นตลาด เป็นทางผ่าน เป็นแรงงาน แต่จีนมองเราเป็นฐานยุทธศาสตร์ เป็นจุดเชื่อมภูมิภาค และส่วนหนึ่งของแผนใหญ่ เรื่องนี้นะครับก็ดันมีคนมาเห็นด้วยต่อเนื่องกันอีกนะว่า ใครคิดยาวกว่ากันมันก็ชัดอยู่แล้ว พวกที่กลัวจีนจะครอบงำนั่นคือคิดมากไปเอง ชอบพูดว่าจีนจะครอบงำกัมพูชา จีนจะเอาเปรียบถามหน่อย ตอนพึ่งไทยคือไม่ต่างกันเหรอ คือไทยเข้ามาอย่างมากมายสินค้าแทบจะซื้อของไทยกันหมดอยู่แล้ว เราโดนแม้กระทั่งกำหนดราคา เราโดนแม้กระทั่งกดดัน อย่างน้อยๆจีนนะให้เงินสร้างของลงทุนจริง ไม่ใช่แค่ขายแล้วก็จบ จีนแทนได้ทุกอย่างที่ไทยให้ไม่ได้ ไฟฟ้าจีนจะสร้างโรงไฟฟ้าให้ก็ได้ น้ำมันจีนจะหาทางนำเข้ามาให้ก็ได้ ถนนจีนสร้างถนัดอยู่แล้ว รถไฟจีนก็ถนัดอยู่แล้ว โรงงานจีนย้ายมาได้ทันที ไทยทำได้แค่ขายของให้ แต่จีนทำได้ถึงขั้นสร้างระบบทุกสิ่งทุกอย่างให้ และที่คุณกำลังพูดอยู่นั่นคือตัวระบบที่จีนทำได้อย่างรวดเร็วด้วยซ้ำ โตไปกับจีนโตแบบก้าวกระโดดมากกว่า พึ่งไทยจะโตช้า แต่คุณแค่คุ้นเคยเท่านั้น คนทั่วไปแค่คุ้นเคยกับระบบของไทยก็เลยรู้สึกว่ามันชินและก็ถนัดมือมากกว่า แต่เอาจริงถ้ามองดูดีๆพึ่งจีนกัมพูชาจะโตเร็ว แบบยกประเทศขึ้นอีกระดับหนึ่ง ใครอยากอยู่ที่เดิมอยากอยู่กับไทยต่อไป ก็อยู่ไปแล้วกันหาทางอยู่ไป คุณก็หาทางข้ามไปซื้อไปขายเอาแล้วกัน แต่ทั้งหมดในตอนนี้จีนคือคำตอบ ความเห็นสุดท้ายนะครับก็บอกว่าคนที่ยังชมไทยคือคนที่อาจจะกลัวการเปลี่ยนแปลงนะพูดตามตรง คนที่มองว่าอยู่กับไทยเป็นอะไรที่ปลอดภัยกว่าและแน่นอนกว่า คือคนที่ไม่กล้าจะเสี่ยง ไม่กล้าที่จะเจ็บ แล้วก็กลัวที่จะหลุดจากความเคยชิน แต่ผมบอกเลยว่ากัมพูชาจะกำลังเป็นประเทศที่โตจริง เพราะว่าเราอยู่ในจุดที่ไม่กลัวการเปลี่ยน เราเลือกฝั่งที่พาไปได้ไกลกว่าด้วยซ้ำไทยเนี่ยคือทางเก่าในขณะที่จีนคือทางใหม่ ไทยเป็นความสะดวกแต่จีนคืออนาคตวันนี้แพงต่อให้วันนี้ลำบาก แต่วันหนึ่งจีนจะเข้ามาแทนทุกอย่างได้ เราไม่ต้องห่วงอะไรเลย เรื่องราวในวันนี้นะครับคือทางฝั่งเพื่อนบ้านท่านผู้ชมฟังแล้วปวดหัวไหมวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบการเล่าเรื่องราวสไตล์นี้ติดตามมาต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ